เรื่องนี้เป็นข่าวดีสำหรับใครที่อยู่แถวแถวอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่คนที่เขารู้ข่าวแม้เราไม่รู้ เขาไปต่อคิวกันยาวเหยียดพี่แป๊ะเขาแจกน้ำมันฟรี
อ้าวจบแล้วเหรอ
เติมน้ำมันฟรี
เติมไปแล้วเหรอ
โอ้เสียดายนะคะ
ตาย เออ
แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของใครที่เขารับทราบข่าวนี้นะเมื่อวานนี้ค่ะแถวหน้าร้านนวนครยานยนต์ อยู่ถนนเลียบคลอง3หมู่4ตำบลคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะเน่มาแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจักรยานยนต์นะคุณผู้ชม
อ๋อเบนซินสิทั้งนั้นน่ะ
ถูกต้องถูกต้องนี่ค่ะ
อ๋อ ดีเซลไม่แจกใช่ไหม
ไม่แจกอะ
<laughs>
เน่พ่อต้องเอาถังน้ำมันมาใส่ก่อนนะเดี๋ยวจะไปเติมอะไรก็ว่าไปนะคะ
ครับ
ภาพที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้เป็นหน้าร้านนวนครยานยนต์ค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ให้บริการสำหรับรถจักรยานยนต์นะคะ ส่วนใหญ่เป็นพี่วินบ้างพนักงานไรเดอร์ส่งอาหารต่างๆ เหล่านี้พอรู้ข่าวก็มารอแถวกันค่ะ ยาวเหยียดระยะทางอุ้ยน่าจะเป็น 500 เมตรเห็นจะได้ นำรถมาเติมน้ำมันเบนซิน 95 ฟรีคันละ 3 ลิตรค่ะ โดยทางพนักงานนี่เขานำถังน้ำมันขนาด 200 ลิตร 3 ถังพร้อมอุปกรณ์เติมน้ำมันปั๊มหลอดนะแบบนี้นะ มาหน้าร้านเลยเอารถคันไหนก็มาได้มาเลยนะ คุณไพศาลทิพยมงคลกุลเจ้าของร้านบอกว่าการแจกน้ำมันฟรีให้กับชาวบ้าน และผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่ประกอบอาชีพ แล้วแต่ใครที่จะใช้น้ำมันเบนซินมาเถอะ ทำมาแล้ว 3 ปีค่ะ และไม่มีข้อแม้ใดๆนะ ไม่มีว่าเงื่อนไขใดๆให้งงวุ่นวายไม่ต้องเลยมาเลย คุณก็มาต่อแถวเอา คุณก็มารอคิวเอานะคะ แจกฟรีแบบนี้เป็นกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคม ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ แต่ทีนี้ส่วนใหญ่เป็นจักรยานยนต์คุณผู้ชมเพราะว่าง่ายด้วย หน้าร้านเขาจอดได้ง่าย รถใหญ่ก็ไม่ได้น่าจะไม่ได้รับนะคะนะน้ำมันเบนซินที่เขานำมาแจกคือ 600 ลิตรค่ะ หมดก็600 ลิตรก็หมดกัน ก็น่าจะได้ประมาณ 300 คันค่ะ เดี๋ยวฟังหน่อยนะเสียงของผู้ที่เขาใช้รถจักรยานยนต์แล้วเขามารับเติมน้ำมันฟรีค่ะ
ต้องขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลือ
อ๋อครับ อืมแล้วที่ผ่าน
เพราะว่าแบ่งภาระ
อ๋อแล้วที่ผ่านมาเนี่ยคือน้ำมันมันแพงไหม
แพงอยู่แล้วดิแพงทุกวันแหละ
อืม อ๋อแล้วเราก็ลำบากด้วยใช่ป่ะ
ก็ลำบากเหมือนกันนั่นแหละ
พอมีมาแจกฟรีอย่างงี้รู้สึกไง
ก็รู้สึกดี
รู้สึกดีเลยนะ
ก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยเหลือ รู้สึกดีนะครับเหมือนกับ ช่วยคนขับมอเตอร์ไซค์ด้วยครับพวกไรเดอร์พวกคนปกติอะครับผมเพราะว่าค่ามันแพงด้วยครับ
อ๋อ อืมอืม ตอนนี้ค่าน้ำมันแพงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราขับวันวันหนึ่งอ่ะได้ออเดอร์เยอะไหม
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับเพราะว่าปีใหม่ด้วย
อ๋อแล้วก็บวกกับน้ำมันที่มันแพงด้วยใช่ป่ะพอเขามาแจกน้ำมันฟรีรู้สึกดีใช่ไหม
ใช่น้ำมันแพง น่าจะดีครับ
อยากให้มีตลอดไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็จะให้มีตลอดครับผม
นี่ของฟรีใครๆก็ชอบคุณผู้ชมแล้วส่วนหนึ่งนอกจากชอบใจแล้วก็ต้องขอบใจขอบคุณด้วยนะคะ ที่นะมีโครงการดีๆแบบนี้นะของร้าน นวนครยานยนต์เขาก็อ่านชื่อหน่อย ถือว่าเป็นการขอบคุณที่ช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปอุดหนุนกันหน่อยพี่ๆที่เติม <laughs> หมดเติมน้ำมันแล้วไปอุดหนุนหน่อยเผื่ออารมณ์อะไรอะไรพังก็ไปอุดหนุนนะช่วยกัน
เออ เออ <laughs> ครับ
ค่ะ
นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ